ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยทุกท่านแล้วก็อยู่ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนอยู่แล้ว เตรียมรับเงินเดือนละ100 บาท เป็นระยะเวลา 9 เดือน คือตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายน 2567 โดยกำหนดจ่ายให้เป็นรายไตรมาสหรือว่าทุก 3 เดือน 3 รอบด้วยกันแล้วก็รอบแรกก็จะจ่ายให้ในเดือนมีนาคม 2567 นี้แล้ว ผู้สูงอายุก็ควรจะตรวจสอบสิทธิ์ของท่าน เพื่อรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุรายละ100 บาท ก็จะเป็นการช่วยเหลือค่ายังชีพก็ทำได้ดังนี้ เริ่มจากเข้าไปที่เว็บไซต์ govwelfare.cgd.go.th จากนั้นก็กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักเข้าไป แล้วก็กดปุ่มตรวจสอบ ระบบก็จะแสดงผลขึ้นมา หากเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะเห็นเป็นสวัสดิการต่างๆของรัฐที่ได้รับอยู่แล้ว อย่างเช่นจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ เบี้ยยังชีพผู้พิการแบบนี้เป็นต้น และถ้าหากว่าไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆ ก็จะมีข้อความระบุไว้ว่า ไม่พบสิทธิ์ ซึ่งการจ่ายเงินสงเคราะห์ก็จะจ่ายให้โดย 2 วิธีการด้วยกัน วิธีที่ 1 ก็จะเป็นโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์ และวิธีที่ 2 จะเป็นการโอนผ่านบัญชีเงินฝากธนาคารร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่นที่ได้รับแจ้งหนังสือให้ความยินยอมแล้วนั้น หากผู้สูงอายุท่านใดเป็นผู้มีสิทธิ์และยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ให้ไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา และหากว่าผู้สูงอายุท่านใดมีสิทธิ์ แต่ว่าไม่สามารถจะผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนได้ ก็สามารถจะแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ที่เปิดร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ เพียงแต่จะต้องไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอม ในเว็บไซต์ welfare.mof.go.th หรือจะขอรับแล้วก็ยื่นแบบได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ซึ่งก็อยากให้ผู้สูงอายุนั้นรีบดำเนินการด่วนก่อนที่จะพลาดเงินนี้ไป